สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิจารณ์สนั่นหนังสือเรียนภาษาไทยม สาม เนื้อหาชี้นำทางการเมืองเกิดประเด็นในโลกออนไลน์เกี่ยวกับการปรากฏเนื้อหาของหนังสือเรียนภาษาไทยม สาม หลักการใช้ภาษาและการใช้ภาษาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามกับหัวข้อที่ว่าประโยครวมที่ซับซ้อนมีส่วนประกอบเป็นประโยคซ้อนซึ่งได้มีการยกตัวอย่างโดยมีประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องสมชายจะเลือกประชาธิปไตยที่นักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันหรือสมชายจะเลือกเผด็จการที่ผู้นำมีคุณธรรมประจำใจสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเหมือนเป็นการชี้นำทางการเมืองโดยเพจด็อกเตอร์รีวิวได้เปิดเผยผ่านโลกออนไลน์ว่านี่คือหนังสือเรียนยุคเด็กปัจจุบันหรอครับช่วงนี้ปวดหัวกับการยัดเชื้อตายจากพ่อแม่ให้ลูกรักแล้วมาเจอนี่เข้าไปหนังสือเรียนภาษาไทยม สาม ถึงกับจุดจุดจุดนอกจากพ่อแม่ควรเป็นเสาหลักปกป้องลูกแล้วในเรื่องโรคระบาดทำยังไงให้รอดให้ได้แล้วการศึกษาก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญนะครับว่างๆอาจจะต้องลองเปิดหนังสือลูกดูบ้างว่าโดนปลูกฝังอะไรไปบ้างแต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับเด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดกว่าผู้ใหญ่บางกลุ่มเยอะแหล่งหาข้อมูลแหล่งสืบค้นก็มีเยอะมากไม่เชื่อแค่ตามที่ใครๆส่งต่อหรือบอกมาหรอกครับถ้าไม่มีเหตุผลโดนเด็กปัดตกฟาดกลับหมดปัญหาคือเหล่าผู้ใหญ่ที่ตกยุคนี้แหละครับถ้าปรับตัวไม่ทันไร้อำนาจในมือก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับอย่าลืมปรับตัวให้ทันยุคกันบ้างนะครับอย่ามัวแต่ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลในการดำเนินชีวิตไม่งั้นพอหมดยุคแล้วจะลำบากนะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ